ผมหลังจากที่ยืดเส้นยืดสายเสร็จนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประคบน้ำแข็งนะครับบัดนี้ แล้วพักผ่อนครับ เป็นการรีแลกซ์ในตัวนะครับ 45 นาทีนะครับ อยู่กับน้ำแข็งนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้ยืดเส้นไปแล้วนะครับ ยืดเส้น 15 นาทีนะครับ ต่อครั้งนะครับ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ทำการยืดเส้น แล้วก็จะประคบน้ำแข็งนะครับ ประคบน้ำแข็งอีก 45 นาทีนะครับ เพื่อจะดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ รักษาเส้น หลังจากที่โดนคุณหมอจับมาหลายครั้งนะครับ จะเป็นการฟื้นฟูนะครับ ดึงเส้นให้ฟูขึ้น ช่วยสลายพังผืด แล้วก็ช่วยลดอาการเจ็บปวดนะครับ นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นเตียงใครเตียงมันแล้วครับทีนี้ครับ บางท่านก็จะอาศัยจังหวะนี้แหละครับ งีบครับ นอนครับ พักผ่อนกายานะครับ บางท่านก็จะได้เข้าห้องรักษาต่อนะครับ นี่มีอีกหลายท่านนะครับ ที่ต้องเข้าวันนี้นะครับ น้ำแข็งก็จะกำลังเดินทางมานะครับ สักครู่นะครับ แข็งกำลังเดินทางมานะครับ พูดแล้วก็มาถึงเลยนะครับ มาแล้วครับ น้ำแข็งของเรามาแล้วนะครับ แม่ประคบหัวเข่าบ่ โอ้ ถอยหลังไปถึงนู่นเลยผนังเลย ใช่ เอาหลังพิงผนังเลย เอาหมอนขึ้นมันจะไม่เมื่อย หมอนพิงผนังเนี่ย ใช่ มันจะได้ไม่เมื่อยไง ถ้าแม่นั่งตัวตรงๆ อะ เมื่อยแน่ๆ ให้พิงผนังดีกว่า จะได้ไม่เมื่อย เออ นั่งพิงผนังไว้ เออ จะได้ไม่เมื่อย 45 นาทีครับ น่าสบายตัวเลยทีนี้ เอนหลังลงพอดี 45 นาทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านของคุณหมอนี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าเป็นที่บ้านของคุณหมอเองนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าที่นี่คุณหมอให้ 45 นาทีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้ทุกคนครับ ได้ทุกคน มีหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดท่านนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผู้ป่วยของเรานะครับ ผู้ป่วยในนะครับ ไม่รวมผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยนอกก็เข้ามายืดเส้นเมื่อกี้นี้ก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ เมื่อกี้นี้ครับ มันทำบ่อยเกินครับ ทำบ่อยเกินแล้วจะเบื่อกันนะครับ เอาช่วงนี้นะครับ นี่ 45 นาทีนะครับ ครับ สำหรับท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ที่กำลังประสบปัญหาหรือว่าเป็นกระดูกทับเส้นอยู่นะครับผม กำลังหาที่รักษานะครับ ผมแนะนำที่นี่นะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เบอร์โทร 0803336761 นะครับ เบอร์โทร 0803336761 หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจนะครับ เพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ถ้าโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 4 โมง ถึง 4 ทุ่มนะครับ ร้านก็จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ นอกนั้นก็จะเปิดทำการตามปกติ ก็จะเปิดตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ มีหลายๆท่านทักเข้ามาว่าช่วงสงกรานต์ปิดไหม ไม่ได้ปิดนะครับ ถึงสงกรานต์จะหมดไปแล้วนะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ ถ้าปิดก็จะมีการแจ้งล่วงหน้า แต่ว่าเราไม่ปิดนะครับ เปิดตลอดนะครับ เปิดตลอด เป็นที่เรียบร้อยครับในการประคบน้ำแข็งนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เป็นกระดูกทับเส้น สะโพกเคลื่อน กระดูกเคลื่อนนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมได้บอกไปนะครับ 0803336761 นะครับผม ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศของเราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ โทรเข้ามาเล่าอาการนะครับ ท่านจะได้คัดเคสก่อนที่จะได้เดินทางเข้ามานะครับ คัดเคสอย่างละเอียดนะครับ ก่อนที่จะได้เดินทางเข้ามา นี่ที่เห็นนี่ล้วนผ่านการคัดเคสทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเดินทางเข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็อยากรู้ก็ท่านไหนที่เป็นก็ทักเข้ามาถามดูครับ ถามดูว่าเป็นยังไง อาการเป็นยังไง เจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้นะครับ สามารถรักษาได้ไหมครับ ทักกันเข้ามาได้เลยครับ ตามเบอร์ที่ผมได้บอกไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ